ข่าวบ้านราชปรับปรุงระบบเสียงทั้งระบบ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนธันวาคม 2563 ที่เฮือน 00 ชั้นล่าง และที่ชั้น 3 ของบวรราชธานีอโศก ได้มีการปรับปรุงระบบเสียง เพิ่มคุณภาพเสียงทั้งระบบ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆ 10 ปีค่ะ เนื่องจากภาคของการถ่ายทอดสดของสื่อบุญนิยมทีวี ผ่านรายการต่างๆ แต่ละวันนั้น การส่งสัญญาณเสียงค่อนข้างไม่เสถียร เสียงเบา เสียงก้อง เสียงดังเกิน หรือมีปัญหาต่างๆสะสมมาตลอด ด้วยความเห็นชอบจากมติส่วนกลาง ถึงวาระที่มีการพัฒนาคุณภาพเสียงทั้งองค์รวมขึ้นค่ะ โดยทีมงานมืออาชีพจากคุณชาญชัยตันติราช และทีมงานคุณผ่านฟ้าแดนวิหาร
ได้รับมอบหมายให้มาดูแลเรื่อง การปรับปรุงระบบเสียงที่เนอ00นะฮะ ความเป็นมาก็คือห้องสภาพที่จากการมาสำรวจครั้งแรกเนี่ยมันเป็นอาคารที่เป็นทั้งปูนข้างล่างกับข้างบนก็ปูนเป็นร่องด้วยก็ทำให้เกิดความก้องของเสียงเกิดขึ้น ระบบเสียงเก่าที่ติดอยู่ก็ ใช้ลำโพง ที่ยังไม่ถูกต้องกับสภาพห้องที่ก้องแบบนี้ ก็เลยทำการวิจัยและทำการออกแบบใช้ลำโพงที่มันเป็นอาร์เรเล็กนะฮะสำหรับเป็นโบสรุ่น MA12EX นะครับสาเหตุที่ใช้ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากลำโพงเขาเป็นมุมที่จะป้านคุณภาพเสียงที่ยิงออกไปเป็นลำอย่างนี้ไปที่หูคนลักษณะการยิงความกว้างตรงนี้120 160 องศา นะครับส่วนการกระจายเสียงด้านบนเนี่ยมันจะน้อยกว่าทำให้เสียงที่วิ่งไปถึงคนเนี่ยทำให้ลดการสภาพการก้องของอาคารนี้ได้ดีมากนะครับแล้วก็ได้ทำการติดตั้งโดยอาคารนี้ เฉพาะด้านที่ด้านหน้าเนี่ยเราใช้6ตัว6ตู้นะติดหน้าเสาทำไมผมต้องติดเตี้ยสั้นนะขนาดนี้ 1เราต้องการให้เสียงเนี่ยไปให้แก่สาธุชนต่างๆที่เข้ามาในอาคารนี้นะครับให้ได้ยินเสียง ได้ชัดเจนมีความก้องน้อยที่สุดนะครับเราติดตรงนี้แล้วเนี่ย อีก2ตัวเนี่ยจำนวน6ตู้อีก2ตู้เนี่ยจะยิงไปบริเวณธรรมาสน์ที่จะเป็นสำหรับมอนิเตอร์ให้ พระท่านสมณะต่างๆเนี่ยได้ยินเสียงที่ชัดเจนนะครับธรรมดานี่ท่าน จะไม่ได้ยินเสียงทำให้ท่านต้องใช้พลังเสียงมาก ก็ทำให้ความดังเกิดขึ้นเยอะไปก็ เป็นนั้นว่าเราได้ทดลองติดตั้งแล้วและทดสอบวันนี้แล้วนะฮะแล้วก็ได้เชิญ สมณะต่างๆเนี่ยหลายท่านนะฮะมาทดสอบดูแล้วก็ เดินฟังรอบอาคารนี้เสียงสามารถครอบคลุมตามวัตถุประสงค์ที่ใช้งานได้ดีด้วยครับ ก็ขอเชิญ ชาวราชธานีอโศกนะฮะหรือ ในกลุ่มของ Santi Asoke ทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดมาถึงราชธานีนี่ลองมาทดสอบกันฟังที่นี่ได้ครับ ขอบคุณครับ
ด้วยการดึงสัญญาณเสียงขยายให้มีกำลังสูงขึ้น จึงติดแผ่นรองซับการสะท้อนของเสียงระหว่างลำโพงด้านหน้า ด้านกลาง และด้านหลังของพื้นที่กระจายเสียงแบบมาตรฐานสากลค่ะ